เป็น EP ดีกว่า JP และ SP อย่างไร JP รับรายได้สูงสุดเดือนละ 25,500 บาท SP รับรายได้สูงสุดเดือนละ 51,000 บาท แต่ EP รับรายได้สูงสุดเดือนละ 1,550,400 บาท ดีกว่าไหมคะ และ EP ยังสามารถกระจายคะแนนที่ตัวเองได้รับเข้ามาเกินกว่า 250 คะแนนต่อเดือนไปให้กับทีมของคุณได้ ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเป็นการขยายทีมอย่างไม่หยุดยั้ง moomall เป็นสังคมแห่งการแบ่งปัน มีทั้งผู้ขายผู้บริโภคเข้ามาร่วมกัน ผู้ขายก็อยากได้การขายยอดขายสินค้าที่สูงสุด ผู้บริโภคก็อยากได้รายได้ที่สูงที่สุด คุณพร้อมหรือยังคะที่